วันนี้ครับพี่น้องวันนี้น้องไอเรียนซิมมารีวิวอินทผลัมไหนมาจากสวนเอียงนะพ่อนี่เขาเขียนไว้
สวนอธิพัฒน์
สวนอธิพัฒน์ครับ
อินทผลัม
นี่หรือว่าสวนลุงตั้มนี่ นี่มี
มีอยู่ส
มีพันธุ์อิหยังแหน่ครับนี่ คือมีสีแดงแดงนำ
พัน บาฮีแดงครับ
นี่ล่ะ แล้วอันนี้ล่ะ
บาฮีเหลือง
โอ้
อันนี้ผมสั่ง
อันนี้ลุงตั้มส่งมาให้ ส่งมาฝากอานายบ่เนี่ยป๊าดโถเอาแกะแกะให้พี่น้องเราเบิ่งแหน่ แกะให้พี่น้องเราเบิ่ง แกะกล่องเบิ่งกล่องละหนึ่งกิโลเนาะนี่
นี่ครับกล่องละหนึ่งกิโลกล่องละหนึ่งกิโลแซ่บแซ่บพี่น้อง
แกะได้บ่ นี่ป๊าดโถ
นี่บาฮีแดง
ปลาฮีแดงหยิบขึ้นมาเทิงส้วมให้พี่น้องเราเบิ่งพู้นน่ะป๊าดโถ
นี่บาฮีเหลือง นี่
บาฮีแดงกับบาฮีเหลือง เอาชิมให้พี่น้องเบิ่งอันใดมันจะแซ่บกว่ากัน
บาฮีแดงครับเล่นให้พี่น้องเบิ้ง
หวานกรอบ อ๋อ ก็บอกรสชาติพี่น้องนำแหน่ติล่ะครับ
กรอบหวานกรอบหวานครับอืม
สวนเพิ่นอยู่จังหวัดใดครับ
จังหวัดอุบล
อุบลราชธานีเนาะอำเภอบุณฑริก
บ้าน
บ้านส้มเสี้ยว
บ้านส้มเสี้ยว
บ้านส้มเสี้ยว อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบล สวนอธิพัฒน์อินทผลัม เบอร์โทร ศูนย์แปดศูนย์ ห้าแปดเก้า สามแปดห้าสาม หน่วยใหญ่คักอีหลี
นี่
เบิ่งเบิ่งติล่ะ
สั่งได้เลยเด้อจ้า
สนใจสั่งได้นะครับโลละจักบาทครับ
อันนี้ต้องทักแชตถามหน้าสวนเลยค่ะ
ทักแชตไปถามเพิ่น
เจ้าของ
ทักไปถามเพิ่น
นี่สั่งมาโลละร้อยแปดสิบจ้ะ
โทรไปถามเลยก็ได้ครับ
โลละร้อยแปดสิบ
อู้
ลูกใหญ่ๆ
นี่
ป๊าด สีแดงสิหมดก่อนแล้วบัดนี้ กินกินลูกกิน
อาชิมสีเหลืองให้พี่น้องเบิ่งหนะครับว่ามันเป็นรสชาติแบบใดครับ ต้องขออภัยผู้บ่าว
อืม กัดลายข้างอย่าไป เออ เออ
แข้วหน้าหายบอกพี่น้อง <laughs> เลยกัดยาก <laughs> อินทผลัมก็หน่วยใหญ่ใหญ่
เฮ็ดดีดีมันสิคาคอ
ผู้บ่าวรีวิวให้ก็เลยกัดยาก
พวกก็กัดให้มันถูกวิธีแหน่ เออ
หวานบ่ครับ
มันกรอบหวานอยู่ครับ แต่ว่าเบิ่งยิงแข้วให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> บ่มีแข้วหน้ามันเลยกัดยาก
อืมอันนี้สั่งมารอบที่สองแล้วจ้ะแซ่บคัก
อร่อยมากเลย กล่องละหนึ่งกิโล ต้องโทรไปถามเพิ่นเด้อครับผม ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้น้องให้ดีอย่าลืมนะครับพี่น้องสวนใจอินทผลัมสวนสวนอธิพัฒน์บ้านยายของน้องเอดินอร่อยมากอย่าลืมสั่งซื้อได้ลุงตั้มอธิพัฒน์อินทผลัมบนราชธานีขอบคุณครับลุงตั้มที่ส่งผานะลำมาให้น้องเอดินครับ ขอบคุณครับ